Audio Jungle.
ครับใน EP 2 นี้เราก็จะเริ่มอบรมกันเลยนะครับ ในเรื่องของการสร้างบทเรียนดิจิตอลบน แพลตฟอร์ม ClassFlow นะครับ ก็ไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วเราก็ไปพิมพ์คำว่า ClassFlow คำนี้นะครับ เคาะ Enter ครับให้คุณครูไปคลิกที่ ตรงนี้นะครับ ชื่อเว็บไซต์ว่า classflow.com นะฮะก็คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ หลายท่านอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ ก็ให้คลิกเลือกภาษาได้นะครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทย นะครับ ก็จะได้หน้าตาที่เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ จากนั้นให้คลิกตรงสร้างบัญชีนะครับ เพราะว่าเราเพิ่ง เข้าใช้งานเรายังไม่ได้สร้างบัญชีนะครับสำหรับท่านที่เคยสร้างแล้วก็ เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับล็อกอินเข้าไป แต่สำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้ สมัครก็ให้มาตรงสร้างบัญชีนะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะบอกว่าให้ลงทะเบียนสมัครเป็นครูหรือนักเรียนนะครับ ก็จะมีอยู่2แบบ เราก็เลือกแบบเป็นครูนะครับ จะได้สร้างเนื้อหาได้นะครับสำหรับตรงนี้ เอาไว้ให้นักเรียนสมัครเข้าเรียนนะครับ ก็คลิกตรงสมัคร แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสร้างชื่อผู้ใช้ นะครับ ตรงนี้ คิดเองนะครับ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เช่น ICT สุรินทร์3นะฮะ ตรงนี้ชื่อจริงนะครับ ตรงนี้ก็นามสกุลจริง ตรงนี้อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยก็ตั้งเองนะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับ อ่านเงื่อนไขแล้วก็ให้ ติ๊กให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็มา คลิกตรงลงชื่อสมัครนะครับตรงนี้ ถ้า ลงทะเบียนแล้วหรือสมัครแล้วเราก็จะเข้าสู่ระบบเลยนะครับ เอาเป็นว่า ตรงนี้เรา เอาเป็นว่าเราไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ คิดว่าการสมัครก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ก็จะให้กรอกอีเมลนะฮะ ต้องเป็นอีเมลจริงนะฮะ นะครับผมใช้ อีเมลครูเหลิม @gmail.com นะครับเดี๋ยวกรอกรหัส คลิกตรงเข้าสู่ระบบนะครับ หรือท่านที่ขี้เกียจสมัครนะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ได้นะครับมีอยู่2วิธีนะครับสำหรับผมนี่สมัครแล้วนะฮะก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ของ ClassFlow นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือหน้าตาของ ClassFlow นะครับเมื่อเราเข้าไปนะฮะมีบริการอะไรบ้างครับตรงนี้ไวท์บอร์ดนะฮะ ไวท์บอร์ด แล้วก็มีเริ่มคำถามประกอบด่วนนะฮะ มีสร้างบทเรียนนะครับ มีสร้างบทเรียนสร้างกิจกรรมนะฮะ แล้วก็ สร้างแบบทดสอบ หรือการประเมินผลเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าครบวงจรก็คือ มีครบหมดเลยนะครับตั้งแต่ ให้ เราสามารถเขียนเหมือนเราเขียนบนกระดานนะครับเป็นไวท์บอร์ดนะฮะเขียนอธิบายนักเรียนได้นะฮะตรงนี้ผมยังไม่เข้าไปเดี๋ยว ตรงนี้ผมยังไม่เข้าไปนะครับแล้วก็สร้างบทเรียนนะครับสร้างกิจกรรม สร้างแบบทดสอบ หรือการประเมินผลนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรงสร้างบทเรียนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้จะพาท่องก่อนนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆ PowerPoint โอเคนะครับ ต่อไปสร้างกิจกรรมนะฮะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ เป็นลักษณะเหมือนข้อสอบจับคู่อะไรประมาณนี้นะฮะ กิจกรรมการจับคู่ นะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อกิจกรรมนะครับ โอเคนะครับ ไปดูคำถามประกอบ ด่วนนะ ดูคำถามนี้นะฮะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะมี หลากหลายนะครับ เช่น คำถามที่เป็นอัตนัยนะครับ ปรนัยหรือเป็นแบบสเกล มีเยอะนะฮะ ใบงานนะฮะ worksheet ตัวนี้ความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่านะ เดี๋ยว ตัวนี้รู้สึกจะให้รหัสชั้นเรียนนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสชั้นเรียนที่เด็กสามารถป้อนรหัสเข้าไป เรียนกับคุณครูนะครับ ผมเองก็เพิ่งเข้ามานะครับ ครั้งแรก โอเคนะครับ พาท่องก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือหน้าตาของ ClassFlow นะครับ ดูแล้วก็คงไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปใช้งานนะครับ ในแต่ละเมนู แล้วก็จะมาอธิบายให้คุณครูฟังนะครับ หรือคุณครูท่านใดจะลองเข้าไป ใช้งานดูตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูว่าเมนูที่มันให้มานั้นทำอะไรได้บ้างอย่างไรนะครับ สามารถเรียนรู้ล่วงหน้า ไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเข้าอบรม การสร้างบทเรียนดิจิทัล ClassFlow นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ใน EP 2 นะครับ ก็คงจะต้องมี EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าคุณครูสามารถสร้างบทเรียนดิจิทัลบน ClassFlow ได้นะครับ วันนี้ผมจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.